หนังเริ่มต้นในคืนส่งท้ายปีเก่าที่เมืองบัลติมอร์ท่ามกลางงานปาร์ตี้มากมายที่จัดขึ้นอย่างคึกคักจู่ๆทันใดนั้นการเฉลิมฉลองก็กลายเป็นความสยองขวัญเมื่อมีสไนเปอร์ลึกลับเริ่มยิงและสังหารผู้คนจากระยะไกลมือปืนผู้นี้ดูโหดเหี้ยมไร้ความปราณีเขายิงสุ่มไปใส่ผู้คนในทุกตึกที่อยู่ในระยะและสังหารเหยื่อผู้น่าสงสารโดยไม่ไกลนักเอลินอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจมือใหม่กำลังทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยเรื่องทะเลาะวิวาทเล็กๆน้อยๆในร้านอาหารทันใดนั้นศูนย์บัญชาการก็ได้สั่งให้ทุกหน่วยที่ไม่ได้รับผิดชอบภารกิจสำคัญให้ไปรวมตัวที่จุดนัดพบทันทีดังนั้นเอลินอร์จึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นและเราก็ได้รู้ว่ามือปืนผู้โหดเหี้ยมคนนี้ได้สังหารเหยื่อไปแล้ว ยี่สิบเก้า รายไม่นานหลังจากนั้นเอลินอร์มาถึงอพาร์ตเมนต์ของเหยื่อรายหนึ่งซึ่งเขาถูกยิงผ่านหน้าต่างโดยเมื่อตำรวจทำการวัดวิถีกระสุนพวกเขาจึงพบว่ากระสุนทั้งหมดถูกยิงมาจากอพาร์ตเมนต์ชั้น สิบเจ็ด ที่ห่างออกไปแต่ทันทีที่พวกเขาค้นพบเบาะแสนี้อพาร์ตเมนต์ห้องนั้นก็ระเบิดขึ้นและทำให้ทั้งอาคารตกอยู่ในความโกลาหลผู้อยู่อาศัยที่หวาดกลัวเริ่มวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งเมื่อเอลินอร์ไปถึงด้านล่างตึกเธอก็ใช้ไหวพริบของเธอโดยการเริ่มถ่ายวิดีโอเอาไว้เผื่อกรณีที่มือปืนพยายามเนียนหลบหนีไปกับฝูงชนต่อมาตำรวจและนักดับเพลิงมุ่งหน้าขึ้นไปยังห้องที่ระเบิดซึ่งเอลินอร์ก็ตามไปด้วยแต่หลังจากสำรวจดูพวกเขาก็ไม่พบใครเสียชีวิตอยู่ในนี้และเพราะการสูดควันเข้าไปทำให้เอลินอร์หน้ามืดหมดสติแต่โชคดีที่นักสืบแม็กซ์รีบให้หน้ากากออกซิเจนแก่เธอและช่วยให้เธอปลอดภัยจากนั้นเจฟฟี่แลมมาร์คหัวหน้านักสืบ เอฟ บี ไอ ก็มาถึงและทีมงานก็แจ้งเขาว่าอพาร์ตเมนต์นี้เป็นของชายชาวนอร์เวย์ซึ่งไม่เคยมาพักที่นี่เลยเขาได้ที่พักนี้มาเพื่อชำระหนี้และพยายามขายมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งในตอนที่พวกเขาคิดว่าจะไม่ได้หลักฐานแล้วทันใดนั้นเจ้าหมาเคนายก็เห่าไปทางชักโครกและมาร์คจึงสั่งให้รีบเก็บตัวอย่างของน้ำทันทีเพราะมันมีปัสสาวะของมือปืนเจือปนอยู่จากนั้นในสถานีตำรวจในเวลาต่อมาและมาร์คทำการบรรยายและสันนิษฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับมือปืนเขาเชื่อว่ามือปืนไม่ใช่พวกกราดยิงทั่วไปไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายแต่หมอนั่นเป็นระดับพระกาฬมีคนฝึกสอนเขาและมีคนขายปืนให้เขาถ้าเราเปิดใจให้กว้างคิดให้รอบคอบในที่สุดเราก็จะจับตัวหมอนั่นได้ต่อมาแลมมาร์คเสนอให้รองผู้ว่าการแคปเลตันปิดทางหลวงทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้ฆาตกรหลบหนีแต่แคปเลตันปฏิเสธโดยบอกว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้ประชาชนตื่นตระหนกซึ่งจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของผู้ว่าการ หลังจากนั้นเอลินอร์และตำรวจอีกนายกำลังคุยกันถึงฆาตกรซึ่งได้ดึงดูดความสนใจของแลมมาร์คดังนั้นเขาจึงถามความเห็นของเอลินอร์เกี่ยวกับมือปืนโดยเธอเชื่อว่ามือปืนไม่ได้มองหาการทำลายล้างแต่ที่ทำไปก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายและเขาจะลงมืออีกแน่เพราะเขาชอบมันซึ่งถ้าไม่ชอบเขาคงหยุดหลังจากฆ่าไปสองศพแต่นี่กลับฆ่าไปถึงยี่สิบเก้าเมื่อได้ฟังแลมมาร์คก็เกิดคำถามถ้าเขาชอบมันทำไมเขาไม่ฆ่าคนเพิ่มเธอจึงให้คำตอบว่านั่นเป็นเพราะเขาพอใจแล้วอย่างเช่นการกินอาหารที่อร่อยมากๆแต่ถ้าเราอิ่มสุดท้ายเราก็จะหยุดกินและค่อยกลับมากินอีกครั้งเมื่อหิวเมื่อฟังจบแลมมาร์คก็รู้สึกประทับใจในตัวของเธอมากเหมือนกับว่าเธอมองจิตใจของฆาตกรทะลุปลุกโปร่งเช้าวันรุ่งขึ้นเอลินอร์ได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าของเธอซึ่งแจ้งว่าแลมมาร์คต้องการพบเธอโดยเร็วที่สุดหญิงสาวผู้สับสนจึงรีบมุ่งหน้าไปที่ร้านกาแฟซึ่งเธอพบแลมมาร์คกำลังโต้เถียงกับแคปเลตันอีกครั้งโดยคนหลังยังคงปฏิเสธที่จะใช้มาตรการป้องกันใดๆและหลังจากรองผู้ว่าการรัฐเดินออกไป เอลินอร์ก็นั่งลงกับแลนด์มาร์คซึ่งได้เปิดเผยว่าเขาต้องการให้เธอทำงานร่วมกับทีม เอฟ บี ไอ ของเขา เรื่องนี้ทำให้เธอตกใจ และแลมมาร์คอธิบายว่าไม่ใช่แค่เพราะเธอมีไหวพริบเฉียบแหลม แต่เป็นเพราะเธอดูเหมือนจะมีจิตใจที่สับสนเช่นเดียวกับฆาตกร และจากนั้นนักสืบแม็กก็มาถึง และมาร์คจึงประกาศว่าพวกเราทั้งสามคนจะทำงานเป็นทีมตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ต่อมาที่สำนักงานใหญ่ เอฟ บี ไอ พวกเขากำลังสรุปข้อมูลทั้งหมดที่หามาได้ณตอนนั้น ซึ่งช่างทาสีสามคนได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากพวกเขามีกุญแจอพาร์ตเมนต์และเคยทำการ renovate อพาร์ตเมนต์ที่ระเบิดเมื่อสองปีที่แล้ว จากนั้นเจ้าที่อีกคนก็รายงานเรื่องการพิสูจน์ทราบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นปืนเก่าที่ใช้ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ พวกเขาก็เจอปัญหาใหญ่แล้ว เนื่องจากปืนที่เก่าขนาดนั้นจะไม่ถูกขึ้นทะเบียน และเจ้าที่ดูแลคลังอาวุธของกองทัพจะทำหน้าที่ทำลาย หรือแจกจ่ายให้กับพันธมิตรอื่นทั่วโลก เมื่อได้ฟังเอลินอร์ก็ถามขึ้นมาว่าใครเป็นคนตรวจสอบเจ้าที่เหล่านั้น ว่าพวกเขาทำลายอาวุธจริงๆ เพราะพวกเขาอาจจะแอบขาย หรือส่งต่ออาวุธไปให้ใครก็ได้ ซึ่งแลมมาก็เห็นด้วยว่านี่เป็นช่องโหว่ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้เอาประวัติของเจ้าที่เหล่านั้นมาตรวจสอบทันที ในเวลาต่อมาทั้งสามคนมาถึงห้องเก็บศพ และความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่ว ขณะที่พวกเขาเผชิญหน้ากับร่างไร้ชีวิตทั้ง ยี่สิบเก้า พวกเขาตระหนักว่าฆาตกรมีฝีมือขั้นสูง และน่าจะได้รับการฝึกฝนทางทหาร เพราะคนธรรมดาไม่สามารถสังหารเหยื่อจำนวนมากได้อย่างแม่นยำเช่นนี้ อีกทั้งแลมมาร์คสังเกตเห็นว่าพวกเขามีเชื้อชาติ อายุ และเพศที่แตกต่างกัน ซึ่งหมายความว่าไม่มีรูปแบบตายตัว หรือความเชื่อมโยงที่ชัดเจน และทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบเข้ามาแจ้งข่าวที่น่าตกใจว่าตำรวจพบตัวฆาตกรแล้ว ดังนั้นทั้งสามจึงมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ ซึ่งที่นั่นหน่วยสวาทกำลังล้อมอาคารหลังหนึ่งไว้แล้ว แฟรงค์เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ อีกคนหนึ่งได้เปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาขังตัวเองอยู่ในห้อง และขู่ว่าจะฆ่าทุกคน แฟรงค์เสริมว่าชายคนนี้เข้าข่ายทุกข้อ เขาเป็นโรคสมาธิสั้น โดดเรียนเพราะถูกกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา ดูวิดีโอของกลุ่มก่อการร้ายทั้งวัน และหมกมุ่นอยู่กับการเล่นเกมที่มีความรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น ลุงของเขายังพาเขาไปที่สนามยิงปืน เมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมาอีกด้วย แต่ถึงกระนั้น แลมมากับเอลีนอร์ก็ไม่คิดว่าชายคนนั้นเป็นฆาตกร แต่แฟรงก์ก็ปฏิเสธที่จะฟังเหตุผล และสั่งให้หน่วยสวาทบุกทันที โดยเมื่อสวาทพังประตูและเผชิญหน้ากับวัยรุ่นคนนั้น ชายหนุ่มตกใจกลัวพยายามขัดขืน จนสุดท้ายเขาก็โดดออกจากหน้าต่างตกลงมาเสียชีวิตและหลังจากการค้นห้องนั้น ตำรวจพบว่าชายหนุ่มไม่มีอาวุธอยู่เลย แถมพวกเขายังไม่พบความเชื่อมโยงใดๆ ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นมือปืนกราดยิง ซึ่งนี่เลยทำให้แลมมาโกรธจัด เขาจึงบอกให้แฟรงก์กับแคปเดตันอยู่ตอบคำถามสื่อกันเอาเอง เพราะเขามีงานที่ต้องทำ ในเวลาต่อมาแลมมาร์คเรียกช่างทาสีสามคนมาสอบปากคำ เขาถามแต่ละคนว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนในคืนวันเกิดเหตุ โดยคนแรกชื่อรอดนี่ เขาได้พาลูกตัวน้อยมาด้วย เขาเป็นคนสบายๆ และมีหลักฐานพยานชัดเจนในการยืนยันที่อยู่ของเขาในคืนนั้นแต่เฮนส์คนที่สองเขาเริ่มโวยวายที่ถูกเรียกมาสอบปากคำ ส่วนคนที่สามดิมิทรีเป็นคนรัสเซียที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาเคยฝึกการยิงปืน และบอกว่าในคืนนั้นเขาอยู่ที่ห้องของตัวเองตามลำพัง ต่อมาหลังจากสอบปากคำเสร็จแล้ว เอลินอร์ดูคลิปวิดีโอที่เธอถ่ายเก็บไว้ในคืนนั้น ซึ่งไม่นานเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้นำผลแลบมาส่ง เอลินอร์ที่เห็นว่าแลมมากำลังโต้เถียงกับเบื้องบน เธอจึงไม่ได้นำมันไปให้เขา ต่อมาเมื่อเขามาตามผลแลบจากเธอ เธอก็รายงานว่าตัวอย่างปัสสาวะที่เก็บได้บ่งบอกว่ามือปืนคนนี้ขาดธาตุเหล็กอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นปกติของคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่แลมมาร์ก็โมโห ที่เธอไม่ส่งผลแลบมาให้เขาทันทีที่ได้รับพร้อมบอกว่าเธอเป็นแค่ตำรวจไม่มีใบปริญญา เธอไม่มีสิทธิ์อ่านข้อมูลลับเหล่านี้ ต่อมาขณะที่เธอเดินกลับบ้าน แลมมาก็ตามมาขอโทษ เขาหัวเสียจากหัวหน้าเลยไปลงที่เธอ และเขาก็ได้ชวนเธอไปดินเนอร์ ตอนแรกเธอปฏิเสธเพราะคิดว่าเขาจะจีบเธอ แต่เมื่อรู้ว่าเขาแต่งงานแล้วเธอจึงตกลง ในเวลาต่อมาหลังจากทานอาหารเย็นกับแลมมาร์คและสามีของเขาแล้ว ทั้งสองก็วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาใหม่ ซึ่งแลมมาร์คก็มีเรื่องสงสัยจึงถามเธอว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาว่าเคยสมัครเข้า เอฟ บี ไอ เมื่อ แปด ปีที่แล้วแต่ถูกปฏิเสธ เนื่องจากมีพฤติกรรมก้าวร้าวติดยาต่อต้านสังคม เธอเลยตอบว่าเพราะเธอคิดว่ามันไม่สำคัญแล้ว เธอจะพิสูจน์ตัวเองว่าเธอเหมาะกับงานนี้ และการที่เธอไม่เรียนมหาลัยและไปหาทำงานอย่างอื่น ก็เพราะเธอไม่มีคนส่งเสีย เธอจึงต้องหาเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็ก และเมื่อแลมมาร์ครู้ว่าที่เธอมาเป็นตำรวจก็เพราะต้องการปกป้องตัวเองจากการคิดสั้น เขาก็ปลอบใจและบอกว่าเขานับถือเธอ แทนที่จะใช้ความเกลียดไปทำร้ายคนอื่นเหมือนกับมือปืนกราดยิง แต่เธอกลับใช้มันเพื่อมาต่อสู้กับตัวเอง เขานั้นจึงอยากให้เธอใช้ประสบการณ์ที่เผชิญมาทำความเข้าใจจิตใจของคนร้าย แล้วช่วยกันหาตัวคนร้ายให้เจอ ที่ห้างสรรพสินค้าในเวลาต่อมา ชายคนหนึ่งกำลังลองเสื้อผ้า และเมื่อเขาออกไปหยิบเสื้อผ้าอีกชุดมาลอง ชายลึกลับอีกคนก็แอบเข้าไปขโมยเสื้อผ้าที่ถอดไว้ในห้องลองเสื้อ จากนั้นชายลึกลับเข้าไปแก้ผ้าล้างตัวในอ่างล้างมือ เมื่อชายคนหนึ่งเดินมาเห็นการกระทำของเขา ชายคนนี้ก็รู้สึกรังเกียจ เขาจึงได้ไปแจ้งกับพนักงานทำความสะอาด พนักงานจึงแจ้งรปภอีกที แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องน้ำแล้ว นั่นเพราะเขามาที่ศูนย์อาหาร เพื่อขโมยอาหารเหลือตามโต๊ะ โดยขณะที่เขากำลังแยกเนื้อสัตว์ออกจากอาหาร รปภทั้งสองก็ตามมาเห็น และสั่งให้เขาหยุด จากนั้นก็สั่งให้เปิดกระเป๋าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาก็ไม่ยอม และชักอาวุธปืนขึ้นมาทางด้านเอลีนอร์ที่ร้านขายปืน ขณะกำลังขอข้อมูล ลูกค้าที่เคยซื้อปืนกับร้านนี้ ทันใดนั้นเธอก็ได้รับสายแจ้งเหตุร้าย เมื่อเอลีนอร์มาถึงห้างสรรพสินค้าในเวลาต่อมา หัวใจของเธอก็เต้นแรง เมื่อเห็นร่างของพลเรือน และเจ้าหน้าที่จำนวนมากเสียชีวิตอยู่ตามพื้น และเมื่อเธอมาเจอแลมมาร์คในห้องรักษาความปลอดภัย พวกเขาก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด ทำให้พบว่าฆาตกรมีรูปร่างผอมบาง สูงโย่ง ผิวขาว แต่โชคร้ายที่เสื้อฮู้ดที่ใส่บดบังจนไม่เห็นใบหน้าของฆาตกร แต่ทันใดนั้น พวกเขาสังเกตฆาตกรทิ้งเสื้อตัวเก่าใส่ถังขยะ และมาร์คจึงสั่งให้แม็กรีบไปเก็บมันมา เผื่อว่าจะได้เส้นผมมาวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ระหว่างนี้เอลินอร์สังเกตการกระทำของฆาตกรอย่างละเอียด และเริ่มบอกว่าชายคนนี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่าคน แต่มาเพื่อหาอาหาร เสื้อผ้า และล้างเนื้อล้างตัว พวกเขายังสังเกตเห็นว่าฆาตกรแยกเนื้อสัตว์ออกจากอาหาร ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาเป็นมังสวิรัติและเมื่อวิดีโอเล่นมาถึงเวลาก่อเหตุ และมาร์คบอกว่าหมอนี่สงบนิ่งโคตรๆไม่มีอาการหวาดวิตกเลย แถมเขายิงแม่นมาก สามารถใช้ปืนฆ่าทุกคนได้อย่างราบคาบ เหมือนกับว่ามันเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเขา แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เพียงแต่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเท่านั้น แต่ยังเกิดมาท่ามกลางมือปืนฝีมือดีอีกด้วย จากนั้นพวกเขามองดูด้วยความสยดสยอง ขณะที่ฆาตกรหย่อนระเบิดมือหลายลูกลงในถังขยะอย่างระมัดระวัง ซึ่งมันได้ระเบิดขึ้นและสังหารเจ้าที่หลายนายพร้อมกัน และต่อมาแม็กก็ได้แจ้งข่าวร้ายพวกเขาหาเสื้อผ้าที่ทิ้งไว้หน้าห้องน้ำไม่เจอเพราะเสื้อผ้าเหล่านั้นถูกรถขนขยะเอาไปทิ้งแล้วก่อนเกิดเหตุกราดยิงแต่แม็กกับเอลินอร์ยังคงไม่ยอมแพ้ทั้งสองเดินทางไปยังจุดทิ้งขยะเพื่อค้นหาเสื้อผ้าของฆาตกรแม้ว่ามันจะมีโอกาสเจอแค่น้อยนิดก็ตามส่วนทางแลมมาร์คเขาถูกกดดันอย่างหนักจากผู้บังคับบัญชาและแคปเลตันผู้ซึ่งสนใจแต่การปกป้องภาพลักษณ์ของผู้ว่าการและพวกเขาอยากจะปลดแลมมาร์คออกจากงานนี้เพราะเขายังหาภาพใบหน้าคนร้ายมาให้พวกเขาไม่ได้แต่แล้วต่อมาแม็กกับเอลินอร์ก็กลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าของฆาตกรนั่นทำให้ทุกคนเริ่มมีความหวังขึ้นมาและแลมมาร์คก็รอดจากการถูกปลดไปได้ทว่าไม่นานนั้นผู้ประกาศข่าวก็ออกอากาศภาพเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้าพร้อมกระตุ้นให้ผู้ชมติดต่อเขาทันทีหากพวกเขามีเบาะแสเกี่ยวกับฆาตกรหลังจากนั้นเอลินอร์และทีมทำการตรวจสอบรายชื่อของเจ้าหน้าที่ดูแลคลังอาวุธทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะยังอยู่หรือตายและคนในทีมคนหนึ่งได้บอกว่าผลการตรวจสอบรอยเท้าของฆาตกรในห้างพบว่ามีขี้เลื่อยและเศษไม้ปะปนอยู่ ในเวลาต่อมาเอลินอร์ยังคงหาเบาะแสจากช่างทาสีทั้งสามคนต่อไปและเมื่อตรวจสอบอีเมลและ statement ธนาคารของรอดนีย์เธอก็พบว่าเขาทำงานหลายงานพร้อมกันและผลการตรวจเส้นผมที่ได้จากเสื้อของฆาตกรพวกเขาพบว่ามีเศษผิวหนังหลุดติดไปซึ่งมักพบในผู้ที่เคยได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะในขณะเดียวกันมีชายลึกลับคนหนึ่งโทรเข้ามาในรายการข่าวเขาพูดจาแปลกๆและอ้างว่าฆาตกรคนนั้นเป็นหนึ่งในคนของพวกเขาพวกเขาเป็นกองทัพล่องหนและพวกเขาพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับระบบที่ล้มเหลวแต่เมื่อผู้ประกาศข่าวไม่เชื่อคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นชายคนนี้จึงขู่ว่าจะฆ่านักข่าวรวมถึงลูกสาวของเขาที่อยู่ในหอพักมหาลัยด้วยชายคนนี้ดูเหมือนจะรู้รายละเอียดมากมายเกี่ยวกับฆาตกรดังนั้น เอฟ บี ไอ จึงแกะรอยสัญญาณและค้นหาตำแหน่งของเขาได้จากนั้นพวกเขาก็รีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์มุ่งหน้าไปเพื่อจับกุมผู้โทรเข้าทันทีพวกเขายังรู้ด้วยว่าคนในสายเป็นสมาชิกในหน่วยกองกำลังติดอาวุธที่เรียกว่า เอ็น อาร์ เอ ซึ่งเกลียดชังรัฐบาลเสรีนิยมและชาวยิวหลังจากทราบชื่อและรถของผู้ต้องสงสัยแล้วทีม เอฟ บี ไอ ก็เริ่มติดตามไปทันทีโดยแม้แลมมากับเอลินอร์จะรู้สึกตังหงิดตังหงิดเพราะฆาตกรตัวจริงน่าจะลงมือคนเดียวไม่ได้สังกัดกลุ่มหรืออุดมการณ์ใดๆแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและผู้ว่าการไม่นานหลังจากนั้นผู้ต้องสงสัยกับเพื่อนๆก็ลงจากรถกระบะและมุ่งหน้าเข้าไปในร้านค้าทั้งสี่หัวเราะโอ้อวดถึงเรื่องที่พวกเขาทำให้ผู้ประกาศข่าวอับอายและทำให้ตำรวจหวาดระแวงซึ่งเอลินอร์กับแม็กซ์ก็ลงจากรถตู้และเนียนแฝงตัวเข้าไปในร้านด้วยทั้งสองเฝ้าดูพวกนั้นอย่างระมัดระวังและได้เตือนพลเรือนในร้านค้าให้ออกจากร้านอย่างเงียบๆแต่แล้วความตึงเครียดก็พุ่งสูงขึ้นเมื่อชายชราคนหนึ่งฟังสิ่งที่เอลินอร์พูดไม่ชัดและขอให้เธอพูดดังขึ้นนี่ทำให้เสียงของเขากับเธอดึงดูดความสนใจของกลุ่มผู้ต้องสงสัยในทันทีเมื่อเห็นทีท่าไม่ดีเจ้าหน้าที่ก็ตามเข้ามาสมทบกับแม็กซ์โดยในขณะที่เอเลนอร์พาชายชราหลบไปนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มชักอาวุธขึ้นมายิงปะทะกันซึ่งนั่นทำให้ผู้ต้องสงสัยสามคนเสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ หนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสและแม้จะถูกต้อนจนมุมผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายก็ยังคงพยายามจะทำร้ายเจ้าหน้าที่แต่และตำรวจนายหนึ่งก็ย่องมาด้านหลังและยิงปืนช็อตไฟฟ้าจนเขาล้มลงซึ่งเมื่อถูกจับชายคนนี้เลยยอมสารภาพว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงการโกหกกลั่นแกล้งมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากองทัพล่องหนอยู่จริง วันรุ่งขึ้นคณะกรรมการสอบสวนวินัยกล่าวหาแลมมาร์กว่าไร้ความสามารถเขาตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้งจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและมาร์คพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเขาแต่เจ้าหน้าที่อาวุโสยืนยันว่าเขาเป็นหัวหน้าสอบสวนและมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการตัดสินใจเธอถึงกับชี้ให้เห็นว่าแลมมาร์ครับเอลินอร์มาทำงานทั้งที่เธอเคยถูก เอฟ บี ไอ ปฏิเสธเนื่องจากมีปัญหาทางจิตและประวัติการติดยาเสพติดยาวเหยียดและมาร์คจึงพยายามปกป้องเอลินอร์อย่างสุดความสามารถแต่เห็นได้ชัดว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสไม่สนใจเหตุผลพวกเขาต้องการแค่แพะรับบาปมารับผิดชอบและหลังจากการประชุมที่ยาวนานและตึงเครียดสุดท้ายแลมมาร์คจึงถูกไล่ออกส่วนเอลินอร์ก็ถูกพักงานนี่ทำให้พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้อีกต่อไปเมื่อกลับถึงบ้านเอลินอร์รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเจ็บปวดทางจิตใจอย่างรุนแรงแต่แล้วเมื่อเธอมองเห็นสีที่หลุดลอกบนเพดานเธอก็คิดอะไรบางอย่างได้เธอจึงรีบออกไปพบรอดนี่หนึ่งในช่างทาสีกลางดึกเธอเผชิญหน้ากับเขาเรื่องที่เขารับงานหลายงานพร้อมกันทั้งๆที่ไม่มีทางจะทำคนเดียวได้เป็นนัยว่าเขาไปจ้างคนอื่นให้มาทำแทนอีกทีซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นฆาตกรตอนแรกรอดนี่ปฏิเสธทุกอย่างแต่เมื่อภรรยาของเขาตะโกนใส่เขาให้บอกความจริงในที่สุดเขาก็ยอมสารภาพหลังจากนั้นเอลินอร์ก็เรียกแลมมาร์กมาด้วยและรอดนี่สารภาพว่าเขาเคยจ้างผู้อพยพผิดกฎหมายอดีตนักโทษและพวกคนประเภทที่ไม่มีใครยอมจ้างคนเหล่านี้ทำงานแลกค่าจ้างแค่นิดเดียวตราบใดที่ไม่ถามอะไรพวกเขาเยอะและรอดนี่จะเตรียมมื้อเที่ยงมาให้พวกเขาทุกวันจะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เรื่องมากสุดๆชื่อดีนเขาเป็นวีแกนไม่กินนมหรือเนื้อสัตว์เมื่อรอดนี่ถามถึงสาเหตุดีนอธิบายว่าเขาเคยทำงานที่โรงฆ่าสัตว์เลยเลิกกินเนื้อสัตว์หลังจากนั้นรอดนี่เผยด้วยความกังวลว่าส่วนสูงและรูปร่างของดีนตรงกับชายที่ฆ่าคนในห้างสรรพสินค้าเมื่อได้ยินดังนั้นแลมมาจึงเรียกนักวาดภาพมาร่างใบหน้าของดีนทันทีและเนื่องจากในเมืองมีโรงฆ่าสัตว์เพียงสามแห่งและมาร์คกับเอลินอร์จึงตัดสินใจไปตามหาเบาะแสแต่ละแห่งเองพวกเขาให้คนงานหลายคนดูภาพร่างและถามว่ามีใครจำชายคนนี้ได้หรือไม่ซึ่งโชคดีที่โรงฆ่าสัตว์แห่งหนึ่งหญิงคนหนึ่งจำได้ทันทีว่าเขาคือดีนพอสซี่เธออธิบายว่าเขาเป็นคนเก็บตัวขันแข็งไม่เคยก่อปัญหาใดๆแต่มีหัวหน้างานคนหนึ่งชื่ออลอนโซเขาชอบล้อเลียนดีนเพราะศีรษะที่มีรูปร่างแปลกประหลาดของเขาซึ่งคืนหนึ่งพวกเขาทำกะสุดท้ายด้วยกันที่แผนกแฮมเบอร์เกอร์และเช้าวันรุ่งขึ้นอลอนโซถูกพบเป็นศพอย่างน่าสยดสยองดีนอ้างว่าอลอนโซตกลงไปในเครื่องบดเนื้อโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ทุกคนรู้ว่าเขาจงใจฆ่าดีนจึงถูกส่งตัวเข้าคุกในข้อหาฆาตกรรมแต่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากนั้นเพียงสองปีเพราะว่าพ่อของเขามีเส้นสายในกองทัพโดยเมื่อเอลินอร์ได้อ่านประวัติของดีนเพิ่มเติมจึงได้รู้ว่าพ่อของเขาเคยเป็นครูสอนยิงปืนอยู่ในกองทัพและก่อนเสียชีวิตเขายังเคยเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคลังอาวุธส่วนดีนเขาถูกยิงที่ศีรษะตั้งแต่ยังเด็กและถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้เขาก็ได้รับผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงพวกเขายังพบว่าดีนไม่มีเครดิตการ์ดไม่มีที่อยู่บ้านและไม่มีประกันสังคมทำให้เขากลายเป็นคนไร้ตัวตนเหมือนกับผีไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงบ้านแม่ของดีนซึ่งเอลินอร์ต้องการโทรหาแม็กซ์เพื่อขอความช่วยเหลือแต่แลมมาร์คขอร้องว่าอย่าทำเพราะการโทรหาแม็กซ์จะทำให้ เอฟ บี ไอ ทั้งหมดเข้ามารุมและเสี่ยงที่จะทำลายเบาะแสที่รออยู่ในนั้นรวมถึงพวกเขาทั้งสองจะถูกแย่งผลงานทั้งหมดไป แต่ทันใดนั้นนางพอสซี่แม่ของดีนก็กลับมาถึงบ้านและบีบแตรเสียงดังและมาร์คจึงลงมาเพื่อซักถามเธอเกี่ยวกับลูกชายของเธอซึ่งผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะรู้จุดประสงค์ของเขาแต่เธอปฏิเสธที่จะร่วมมือเพราะกลัวพวกเขาจะฆ่าลูกของเธอแต่เมื่อแลมมาร์คบอกว่ามีแค่พวกเขาเท่านั้นที่อยากจับลูกเธอเป็นๆคนอื่นจับตายหมดจนสุดท้ายเธอจึงยอมเชิญทั้งสองเข้าไปข้างในอย่างไม่เต็มใจนางพอสซี่เล่าว่าครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นลูกชายคือช่วงโควิดระบาดเธอบอกว่าดีนเคยเป็นเด็กที่ร่าเริงและฉลาดแต่เมื่อตอนเขาอายุหกขวบขณะที่กำลังล่าสัตว์พ่อของเขายิงเขาเข้าที่ศีรษะโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งเกือบทำให้เขาเสียชีวิตดีนรอดจากอาการบาดเจ็บมาได้แต่เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขายังฉลาดเหมือนเดิมแต่เขาเริ่มเกลียดชังโลกรอบตัวและอยู่ห่างจากสังคมเธอยังเปิดเผยอีกว่าพ่อของดีนเคยฝึกฝนเพื่อให้เขาเข้ากองทัพแต่เขาถูกปฏิเสธเพราะเขาดูไม่หนักแน่นพอซึ่งทันใดนั้นเอลินอร์สังเกตเห็นถ้วยชาสองใบและเสื้อเชิ้ตของผู้ชายแขวนอยู่ข้างนอกเธอยังเห็นโรงเก็บของเล็กๆอยู่ห่างออกไปแต่ทันทีที่เธอเตือนแลนด์มาร์คมันก็สายเกินไปแล้วดีนยิงแลนด์มาร์คจากโรงเก็บของและฆ่าเขาในทันทีนางพอสซีจึงรีบบอกเอลินอร์ว่าอย่าขยับไม่งั้นเธอก็จะถูกยิงเช่นกันเธอย้ำเตือนเอลินอร์ถึงคำพูดที่บอกว่าจะจับเป็นลูกชายเธอจึงอยากรู้ว่าจะทำแบบนั้นได้ยังไงเอลินอร์จึงรีบดึงสติกลับมาและถามว่าตอนกลับมาถึงบ้านเธอบีบแตรเพื่อเตือนดีนใช่ไหมแสดงว่าเขาเชื่อใจเธอดังนั้นเอลินอร์จึงค่อยๆส่งโทรศัพท์และปืนให้กับนางพอสซี่และขอให้เธอไปโน้มน้าวให้ดีนยอมมอบตัวด้วยเหตุนี้นางพอสซี่จึงออกไปข้างนอกและขอร้องลูกชายให้หยุดเรื่องทั้งหมดนี้สักทีเธอบอกว่าเอลินอร์สามารถช่วยเขาได้เพราะด้วยประวัติทางการแพทย์ของเขาเขาจึงไม่ต้องติดคุกแต่อย่างไรก็ตามเมื่อดีนไม่ตอบสนองกลับมาหญิงชราก็ท้อใจและหมดหนทางเธอจึงหยิบปืนขึ้นมาและพูดว่าถ้าลูกไม่ไปกับพวกเขาก็ให้มากับแม่พูดจบเธอก็ปลิดชีพตัวเองเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ดีนที่รักแม่มากก็ออกมาจากโรงเก็บของและเดินเข้าไปหาเอลินอร์ในบ้านโดยยังคงถือปืนอยู่จากนั้นเขาก็เปิดเผยกับเอลินอร์ว่าความโกรธของเขาไม่ได้เกิดจากความแค้นส่วนตัวแต่เพราะเขาเกลียดสังคมสมัยใหม่อย่างสุดซึ้งเอลินอร์จึงบอกเขาอย่างจริงใจว่าเธอเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเกลียดสังคมเพราะเธอก็เคยมีความรู้สึกแบบเดียวกันนี้เช่นกันโดยหลังจากการสนทนาที่ยาวเหยียดและตึงเครียดดีนก็เริ่มไว้ใจเอลินอร์เพราะในที่สุดก็มีคนเข้าใจจากนั้นเขาก็บอกเธอว่าเขาจะไปนอนกอดร่างของแม่และเมื่อเขาหลับไปก็ให้เธอยิงเขาและเผาศพเขาทันทีเพราะเขาไม่อยากให้ศพของเขาออกข่าวไปทั่วซึ่งเอลินอร์ก็ตกลงตามคำขอนี้แต่และทันใดนั้นรถตำรวจก็ปรากฏขึ้นนี่ทำให้ทั้งคู่ตกใจและดีนคิดว่าเอลินอร์หลอกเขาเขาจึงใช้ปืนฟาดเธอและลากเธอไปที่ห้องใต้ดินเพื่อมัดเธอไว้ส่วนที่ด้านนอกเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสั่งให้นางพอสซี่เปิดประตูแต่ทันทีที่เจ้าหน้าที่หันมาทางโรงเก็บของเพราะได้ยินเสียงร้องของเอลินอร์ดีนก็ยิงเขาทันทีรวมถึงเจ้าหน้าที่อีกนายที่กำลังเรียกกำลังเสริมก็ถูกยิงอย่างโหดเหี้ยมเช่นกันและไม่นานเหล่าตำรวจก็มาถึงและล้อมพื้นที่ไว้ซึ่งเอลินอร์ก็พยายามอ้อนวอนดีนอย่างสิ้นหวังให้หยุดความบ้าคลั่งนี้เธอสาบานว่าเธอไม่ได้แจ้งตำรวจพวกนั้นมาที่นี่เพราะเสียงปืนต่างหากและเธอก็วิงวอนให้เขาแก้เชือกให้พร้อมสัญญาว่าเธอจะจัดการกับตำรวจและช่วยเหลือเขา ส่วนด้านนอกเจ้าหน้าที่เริ่มใจร้อนและตัดสินใจบุกเข้าไปใกล้แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงโรงเก็บของทันใดนั้นดีนก็กดระเบิดส่งผลให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรัศมีเสียชีวิตหลายนายเอลินอร์จึงฉวยโอกาสจากความวุ่นวายกัดเข้าไปที่คอของดีนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่แทนที่จะตอบโต้เขากลับไว้ชีวิตเธอและเดินหนีไปพร้อมปืนไรเฟิลครู่ต่อมาเอลินอร์สามารถหลุดออกมาได้เธอเดินเซออกมาจากห้องใต้ดินและพบแม็กอยู่ข้างนอกเธอจึงรีบบอกเขาว่าดีนได้รับบาดเจ็บแต่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนทางด้านดีนเขากำลังหนีไปทางทุ่งโล่งหลังบ้านในขณะที่ตำรวจทุ่มกำลังเจ้าหน้าที่ค้นหาตัวเขาอย่างระมัดระวังและในที่สุดพวกเขาก็เห็นดีนล้มลงอยู่ข้างกำแพงพร้อมกับคอที่เลือดไหลขณะที่ดีนค่อยๆยกอาวุธขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ระดมยิงใส่เขาจนเสียชีวิตในที่สุดในเวลาต่อมาเอลินอร์ได้พบกับหัวหน้าของเธอและแคปเลตันซึ่งพวกเขาให้เธอเซ็นเอกสารที่เป็นการยินยอมที่จะปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นไว้เป็นความลับเพื่อให้เครดิตทั้งหมดตกเป็นของ เอฟ บี ไอ กับผู้ว่าการรัฐและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนพวกเขาจะลืมเรื่องประวัติยาเสพติดของเอลินอร์และเสนอให้เธอเข้ารับตำแหน่งนักวิเคราะห์ข่าวกรองใน เอฟ บี ไอ ในตอนแรกเอลินอร์ปฏิเสธที่จะทำตามเงื่อนไขของพวกเขาแต่เพราะแคปเลตันใช้เหตุผลด้านกฎหมายมาข่มขู่เรื่องที่เธอปฏิบัติหน้าที่ขณะถูกพักงานและการไปที่บ้านหลังนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตเธอจึงยอมประนีประนอมแต่มีข้อแม้คือ หนึ่ง แลมมาร์กจะต้องได้รับเหรียญกล้าหาญหลังเสียชีวิตและโอนเงินบำนาญทั้งหมดให้กับคนรักของเขาและ สอง เธอจะต้องได้เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษไม่ใช่แค่นักวิเคราะห์ซึ่งเธอเชื่อว่าพวกเขาก็เห็นด้วยว่าเธอมีความสามารถโดยเมื่อผู้บังคับบัญชาตกลงกับทุกเงื่อนไขของเธอเธอจึงยอมเซ็นจนได้ครับและในฉากสุดท้ายขณะที่เจ้าหน้าที่ออกไปแถลงข่าวเอลินอร์ก็เดินกลับบ้านเพียงลำพังเธอยังคงหวาดกลัวและนึกถึงคำพูดมากมายของแลมมาที่ให้ข้อคิดแก่เธอและจากนั้นหนังก็จบลง